เริ่มต้นที่ อ่า อ่าทอยลูกเต๋าอ่าตัวอย่างเนาะ อ่า ทอย ลูกเต๋า สองลูก หนึ่งครั้งนะครับหนึ่งครั้ง อ่า จงหาว่า เหตุการณ์ มีได้ กี่ วิธีโอเคไหมครับมีได้กี่วิธีอ่ะเริ่มต้นที่ สูตรตัวแรกก็คือสูตรการแตกกิ่งโอเคไหมฮะแตกกิ่ง แตกกิ่งออกมา นั่นก็คือลูกที่หนึ่งเนาะมันจะมีเลขหนึ่งเลขสองเลขสามเลขสี่เลขห้าและเลขอะไรหก มันเขียน เลขหนึ่งเขียนห่างๆกันหน่อยสองสามสี่ห้าแล้วก็หกโอเคไหมครับ หนึ่งแตกออกจากหนึ่งเป็นลูกที่สองโอเคไหมฮะเพราะฉะนั้นหนึ่งจะแตก ออกมา ได้อีกหกแบบใช่ไหมครับหนึ่งสองสามสี่ห้าหกงงไหมครับ งงไหมเอ่ยไม่งงเนาะ ทำไมครูแตกออกมาเป็นหนึ่งสองสามสี่ห้าแล้วก็หกโอเคไหมครับหนึ่งสองสามสี่ห้า หกโอเคไหมครับหนึ่งสองสามสี่ห้าหกโอเคไหมครับหนึ่งสองสามสี่ห้าหกหนึ่งสอง สี่ห้าหกเราไม่ต้องเอาครบทุกหกอันก็ได้เนาะนะฮะเอาเพียงแค่เราให้เข้าใจตรงกันเฉยๆนะครับ โอเคเรามาดูกันอันนี้คู่หนึ่งคู่สองคู่สามสี่ห้าหกโอเคไหมครับตามทันไหมเอ่ย หนึ่งสองสามสี่ห้าหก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 อันนี้จะวุ่นวายหน่อยแต่เราเข้าใจตรงกันไงหนึ่งสองสามสี่ห้าหกโอเคไหมครับ เอาครูจับแค่สองคู่แค่นั้นพอนะครับอ่าหนึ่งคู่หนึ่งโอเคไหมครับอ่าหนึ่งคู่สอง หนึ่งคู่สาม หนึ่งคู่สี่โอเคไหมครับ หนึ่งคู่ห้า หนึ่งคู่หกโอเคไหมครับ อันนี้ได้กี่วิธีหกวิธี อันนี้ก็จะได้หกวิธีอันนี้ได้หกวิธีหกวิธีหกวิธีและหกวิธี หกวิธีโอเคไหมครับเพราะฉะนั้นรวมกันทั้งมวลได้กี่วิธีครับ
สามสิบหก
เออสามสิบหกวิธีเห็นไหมครับ ไม่ได้สิบสองวิธี เห็นไหมฮะเห็นความแตกต่างไหมนะฮะอ้าวแล้วมันขัดแย้งตามจริงมันไม่ได้ขัดแย้งหรอกแต่เราเข้าใจ คาดเคลื่อนเท่านั้นเองนะครับ เดี๋ยวเดี๋ยวครูจะบอกช่วงท้ายว่าเราเข้าใจคาดเคลื่อนยังไงนะครับ มันใช้กฎการคูณเหมือนกัน แต่ว่าวิธีการคิดจะแตกต่างกันนิดหน่อย โอเคไหมครับ อ้าวเรามาดูแบบแจกแจง อันนี้แบบแบบแตกกิ่ง ซึ่งมันมั่วซั่วไปหมด โอเคไหมฮะ แต่ว่าเราเข้าใจตรงกันเนาะนะครับ แต่วิธีแจกแจงเนี่ย เราเข้าใจแล้วก็สามารถคิดตัวเลขออกมาได้ทั้งหมดได้ด้วย อันนี้คิดตัวเลขออกมาก็ได้จริงแต่พื้นที่มันน้อยนะ แล้วมันก็ใช้กระบวนการคิดค่อนข้างที่จะเยอะพอสมควร โอเคไหมครับ เพราะฉะนั้นครูก็เลยไม่อยากให้เรา แนะนำในกรณีที่เราไม่เข้าใจที่มาที่ไปนะครับ แต่ไม่แนะนำให้เราใช้กระบวนการนี้คิด ส่วนใหญ่ใช้วิธีที่สองก็คือวิธีแบบแจกแจง โอเคไหมครับ วิธีแบบแจกแจง วิธีแบบแจกแจงนั้นเราตีกรอบแบบนี้ออกมานะครับ ตีกรอบแบบนี้ออกมา อันนี้เป็นลูกที่หนึ่งโอเคไหมครับ อันนี้เป็นลูกลูกที่สองโอเคไหมครับ งงไหมเอ่ย อันนี้เป็นหนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า แล้วก็หกโอเคไหมครับ อันนี้เป็นหนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า แล้วก็หกโอเคไหมครับ อันนี้ก็จะได้อะไร อันนี้ก็จะได้หนึ่งคู่หนึ่งโอเคไหมครับ หนึ่งคู่สอง หนึ่งคู่สามโอเคไหมครับ วิธีแจกแจงมันไม่จำเป็นที่จะต้องใช้เป็นแบบไหนก็ได้ ขอให้เราเข้าใจตรงกันโอเคไหมครับ ครูก็เลยใช้แบบวิธีตีตารางโอเคนะครับ อันนี้สองอะไรสองคู่หนึ่ง สองคู่สอง สองคู่สามนะครับสองคู่สี่ สองคู่ห้าแล้วก็สองคู่หกโอเคไหมครับสามคู่หนึ่ง สามคู่สอง สามคู่สาม สามคู่สี่ สามคู่ห้าแล้วก็สามคู่หกโอเคไหมครับ พื้นที่ไม่พออ่าสี่คู่หนึ่ง สี่คู่สองโอเคไหมครับสี่คู่สาม สี่คู่สี่แล้วก็สี่คู่ห้าแล้วก็สี่คู่หกโอเคไหมครับห้าคู่หนึ่ง ห้าคู่สอง ห้าคู่สาม ห้าคู่สี่ ห้าคู่ห้าแล้วก็ห้าคู่หกโอเคไหมครับหกคู่หนึ่ง หกคู่สอง หกคู่สาม หกคู่สี่ หกคู่ห้าแล้วก็หกคู่หกโอเคไหมครับเพราะฉะนั้นก็มีสามสิบหกวิธีเหมือนกันโอเคไหมครับงงไหมเอ่ยไม่งงเนาะอันนี้กรณีที่เป็นแจกแจงแจกแจงมันดีอย่างหนึ่งถ้าโจทย์ต้องการเพียงแค่บางอย่างในสามสิบหกอย่างเช่นทอยลูกเต๋าเหมือนกันสองลูกมันก็เราก็หาค่าได้ใช่ไหมครับหาค่าได้ออกมาทอยลูกเต๋าเหมือนกันสองลูกนี่ไงหน้าเหมือนกันเห็นไหมครับ เห็นไหมเอ่ยเราก็แจกแจงออกมา ได้นะครับ งงไหม ไม่งงเนาะนะครับอันนี้กรณีที่ที่แบบที่สองเอ้าแล้วแล้วกฎการคูณแบบที่สามล่ะ ทำไมมันใช้ไม่ได้ตามจริงมันใช้ได้นะ เดี๋ยวครูจะใช้ให้ดู กฎการคูณ ลักษณะของกฎการคูณข้อนี้นั้นที่ครูเคยบอกว่า ตอนแรกมันเกิดอะไรเกิดขึ้น ตอนแรกหน้าตาไอ้รูปมันเหมือนกันโอเคไหมครับ เวลามันเหมือนกันปุ๊บ ให้เราใช้แบบนี้นะครับ อ่าเราเขียนว่าลูกที่หนึ่ง เราเอาวิธีที่หนึ่งคูณกับวิธีที่สอง คูณวิธีที่สาม คูณไปเรื่อยๆจนถึงวิธีที่ n โอเคไหมครับ อันนี้ลูกที่หนึ่ง มีวิธี ได้กี่แบบครับ มีมีหน้ากี่หน้าครับลูกที่หนึ่งมีกี่หน้าครับ อ่ามีหกหน้าโอเคไหมครับงงไหมเอ่ย อ่าลูกที่สองมีกี่หน้าเหมือนกันครับลูกที่สองอ่าลูกที่สองก็มีหกหน้าเหมือนกัน ไอ้หน้านี่แหละเป็นวิธีโอเคไหม ก็เอาวิธีที่หนึ่งคูณกับวิธีที่เท่าไหร่ อ่าคูณกับวิธีที่สองมันมีแค่สองวิธีอะเนาะวิธีที่หนึ่งคูณวิธีที่สองนั่นก็คือหกคูณหกออกมาเป็นเท่าไหร่ครับ
สามสิบหก
อ่าสามสิบหกเห็นไหมครับ มันมีที่มาที่ไป โอเคไหมฮะ ไม่งงเนาะกฎการคูณก็ใช้ได้แต่ว่าให้เราเข้าใจตรงกันว่ามันเป็นของชนิดเดียวกัน เราต้องเอาวิธีการคูณกันโอเคไหมครับงงไหมเอ่ย
อืม
อันนี้คือลักษณะของที่มาที่ไปนะฮะ เพื่อที่เราจะเข้าใจในข้อนี้นะฮะไม่งั้นข้อนี้เราจะตอบเพียงแค่สิบสองไป เนาะหกคูณสิบสองไปกับคือสิบสอง สองแต่ว่ามันมีที่มาครูจะใช้กฎข้อที่ ข้อนี้ กฎการคูณเนี่ยที่ครูบอกว่าใช้ได้ ในตัวเลขเยอะๆแต่ก็ต้องให้เข้าใจอย่างเช่นอันนี้มีสองลูกยังพอแจกแจงได้ แต่ถ้ามีสักห้าลูกแจกแจงไหวไหม ไม่ไหวนะถ้าสมมุติว่าโจทย์มันเปลี่ยนจากสองเป็นห้า แจกแจงไหวไหมไม่ไหวแน่นอนโอเคไหมหรือการแตกกิ่งแตกกิ่งสองลูกเมื่อกี้ก็ยังมั่วเลยนะแต่พอเข้าใจแต่ถ้าแตกกิ่งห้าลูกเป็นไงฮะ แค่สองลูกก็เหนื่อยแล้วใช่ไหมครับเพราะฉะนั้นเขาก็เลยใช้กฎการคูณลองมาดูกฎการคูณห้าลูกเนาะนะครับเดี๋ยวครูขออนุญาตลองลบดูนะครับ อ้าว ไม่ติด อ่า อ่าถ้าสมมุติว่าครูเปลี่ยนเป็นห้าลูกใช้ได้เลยนะนะครับ อันนี้ขออนุญาตลบออกเนาะนะครับเดี๋ยวครูอัดคลิปไว้อยู่โอเคไหมครับเนาะ เดี๋ยวจะส่งคลิปให้นะครับ อืม มันอันดูไม่ได้นะ หรือว่ามันมีเคลียร์ได้เนี่ย ครูก็ไม่รู้ เพิ่ง <laughs> เพิ่งซื้อมานะ นะครับ ก็เลยมาลองใช้ดูนะครับ อืม อ่ะ เรามาดูห้าลูก ใช้กฎการคูณเลยเนาะนะครับ อย่าห้าคูณหกเป็นสามสิบล่ะ คนละอย่างกัน โอเคไหมครับ เพราะฉะนั้นเราก็ต้องใช้แจกแจงออกมาหน่อยนิดนึง เราก็บอกลูกที่หนึ่ง อ่า หน้ากี่หน้าครับ หกหน้า โอเคไหมครับ ตามทันไหม ลูกที่สองก็ได้ ได้กี่หน้าเหมือนกันครับ หกหน้าเหมือนกัน ลูกที่สามก็ได้เท่าไหร่
หก
หกหน้า โอเคไหมครับ ลูกที่สี่ก็ได้เท่าไหร่ครับ หกหน้า ลูกที่ห้าก็ได้เท่าไหร่ หกหน้า โอเคไหมครับ เออ เพราะฉะนั้น หกคูณกันห้าครั้ง โอเคไหมครับ งงไหมเอ่ย นี่ไง เราได้แล้ว หกกำลังห้า โอเคไหมครับ เห็นไหมฮะ ใช้กฎการคูณคิดได้เลย โอเคไหมครับ เนาะ อะไรประมาณนี้ อันนี้คือลักษณะของโจทย์นะครับ ที่เกิดจากลูกเต๋าสิ่งของชิ้นเดียวกัน โอเคไหมครับ ใช้กฎการคูณได้แต่ต้อง อ่า เข้าใจเบื้องต้นก่อน โอเคไหมครับ ไม่เข้าใจผิดแล้วเนาะ ว่าที่มาเป็นไปเป็นแบบไหน โอเค เรามาดูเมื่อกี้นี้ครูพูดถึงข้อที่หกพอดีเลย เรา เรามาดูข้อที่หกกันนะครับ อ่า ขออนุญาตลบออกเนาะนะครับ โอเค อ่ะ ทีนี้เรามาดูข้อที่หกกัน ข้อที่หกโจทย์บอกว่าอะไรเอ่ย นะครับ อืม มันมีข้อย่อยด้วยใช่ไหมครับ ข้อย่อยด้วยเนาะ อ่ะ ข้อที่หกบอกว่าลพบุรีไปสิงห์บุรีใช่ไหมครับ มีรถประจำทางอยู่หกเส้นทางหกคันใช่ไหมครับ ถ้าบ้านของอะไรเนี่ยมีนาอยู่
มีนา จังหวัดสิงห์บุรี
อ่าจังหวัดสิงห์บุรีใช่ไหมครับ ไปทำงานที่ลพบุรีโดยรถประจำทาง มีนาใช้วิธีการเดินทาง
ไปทำงาน
ได้อ่า ได้กี่วิธีดังนี้ใช่ไหมครับ หนึ่งก็คือไปกับรถโดยสารคันไหนก็ได้นะครับ เพราะฉะนั้นเราใช้กฎการคูณเข้าช่วยนะฮะ เพราะว่าตัวเลขค่อนข้างที่จะเยอะพอสมควร ถึงไปกับ อ่ะ เราก็บอก อ่ะ ครูใช้กฎการคูณเลยเนาะ เนี่ย อันนี้เราเข้าใจตรงกันแล้วเนาะนะครับ อ่า ใช้กฎการคูณ อ่า ไปก่อน ไปเลือกได้กี่แบบ เลือกได้กี่คัน
คันใดก็ได้
เอ่อ เลือกได้กี่คันครับ โจทย์มันให้มากี่คัน
หก
เออ หก หกคัน โอเคไหมครับ กลับ กลับเลือกได้กี่คันครับ คันใดก็ได้ ก็หกเหมือนกัน หกคัน โอเคไหมครับ เพราะฉะนั้นเอาวิธีที่หนึ่งคูณวิธีที่สอง โอเคไหมครับ ก็ได้หกคูณอะไรครับ
หก
หกคูณหกก็ได้เท่าไหร่
สามหก
สามสิบหก เห็นไหมครับ ก็สามสิบหกวิธีนะครับ งงไหมเอ่ย ไม่งงเนาะ
อืม
อ่ะ อันนี้คือข้อที่หนึ่ง เรามาดูข้อที่สองกัน ข้อที่สองบอกว่าไปกลับโดยรถต่าง คันกันนะครับ แสดงว่าไปเนี่ยเลือกได้อย่างอิสระ เลือกคันไหนก็ได้ แต่ตอนกลับเนี่ยห้ามไปเลือกคันเดิม โอเคไหมฮะ ไปก่อนเลือกได้กี่วิธีครับ
หก
หก โอเคไหมฮะ หกวิธี หกคันก็ได้ หกวิธี กลับไม่เลือกคันเดิม
ห้า
ห้า โอเคไหมครับ เห็นไหมครับ เพราะฉะนั้นเราก็ได้หกคูณห้าใช่ไหมเอ่ย กลายเป็นเท่าไหร่ครับสามสิบ
สามสิบ
เห็นไหมฮะ อันนี้คือข้อที่สอง เรามาดูข้อที่สามนะครับ ไปกลับโดยรถโดยสารคันเดียวกัน แน่นอนไปเนี่ยอิสระแน่นอน โอเคไหม ไปเลือกได้ยังไงก็ได้ แต่กลับเนี่ยต้องกลับคันคันเดิม โอเคไหม ตามทันไหม อ่ะ ไปเลือกได้กี่วิธีก่อน
หก
หกวิธีนะครับ แต่ขากลับ
หนึ่ง
หนึ่งวิธี โอเคไหมครับ เพราะว่าต้องกลับคันเดียวกัน สมมุติว่ากลับคันที่สาม ไอ้หนึ่งมันต้อง อ่า กลับก็ต้องกลับคันที่สามเหมือนกัน คันที่สี่ก็ไม่ได้ โอเคไหมครับ เพราะฉะนั้นก็หกคูณหนึ่งก็กลายมาเป็นหกวิธี โอเคไหมครับ งงไหมเอ่ย ไม่งงเนาะ อันนี้คือลักษณะของโจทย์ที่ค่อนข้างที่จะ advance ขึ้นมานิดนึงนะครับ เนาะ อันนี้อาหารคนละอย่างก็ไม่มีปัญหาอะไรหรอกนะครับ แต่ถ้านกแบบเนี้ยเราต้องใช้กฎ เพราะว่านกตัวเดียวกันเกาะกิ่งเดียวกัน โอเคไหมครับ อืม อันนี้ใช้กฎพวกนี้ได้นะครับ โอเค เดี๋ยวครู อ่า สอน เจ็ด เจ็ด แปด เก้า ก็พอเนาะ วันนี้โอเคไหมครับอ่า
ค่ะ
คือ อ่า ลองไปถามคุณแม่ดูนะครับ หรือว่าคุณพ่อดูนะครับว่า ว่าจะเป็นแบบไหน จะเขายังไง โอเคไหมครับเนาะนะครับ
ได้ค่ะ
ได้ครับ เอ่อ เรามาดูกันข้อที่เจ็ดนะครับ ในงานเลี้ยงแห่งหนึ่งมีอาหารคาวสามอย่าง โอเคไหมครับ อาหารหวานสองอย่าง และเครื่องดื่มสี่อย่าง ถ้าแต่ละคนที่มาร่วมงานต้องเลือกอาหารคาวหนึ่งอย่างนะครับ อาหารหวานหนึ่งอย่าง และเครื่องดื่มหนึ่งอย่าง อันนี้ก็เอาพวกนี้มาทำอะไรกันเนี่ย
อ่าคูณ
เออ คูณกันได้เลย อันนี้จะไม่มี เพราะว่ามันคนละอย่างกัน โอเคไหมฮะ แต่ถ้าอย่างเดียวกันเราก็ต้องมาคิดทีนะครับ อันนี้ได้กี่วิธีครับ คูณกันเฉย
ยี่สิบสี่
ๆอ่า ยี่สิบสี่ โอเคไหมฮะ จบนะครับ แต่งานเลี้ยงข้อที่แปดมันจะแตกต่างจาก เอ่อ งานเลี้ยงข้อที่เจ็ดนิดนึงนะครับ ประเด็นก็คือ อ่า เดี๋ยวครูขออนุญาตลบออก ข้อที่แปดบอกว่าในการจัดงานเลี้ยงอาหารมีอาหารคาวห้าอย่างเป็นอาหารมีรสเผ็ดสองอย่างรสจืดสามอย่างใช่ไหมครับมีเครื่องดื่มสามอย่างเป็นเบียร์หนึ่งอย่างและน้ำหวานอีกสองอย่างถ้าผู้เข้าร่วมงานเลี้ยงทุกคนจะต้องเลือกอาหารคาวและอาหาร อย่างละอย่างโดยมีเงื่อนไขว่าถ้าผู้เลือกอาหารคาวรสเผ็ดจะต้องเลือกเครื่องดื่มที่มีรสหวาน ติงลี่ไปร่วมงานมีวิธีการเลือกอาหาร ได้กี่วิธีนะครับ อ่ะ ติงลี่ก็จะแยกออกเป็นสองส่วนนะครับติงลี่เนี่ย อันดับแรก เวลาสองส่วนที่งานมันจบไปแล้วเนี่ยเราต้องเอามาบวกกันนะครับ หรือว่าเหตุการณ์นั้นมันจบ ไปไปหมดแล้วเนี่ยเราต้องเอาไปบวกกันรู้สึกว่ามันจะมีอยู่เหตุการณ์อยู่สองอย่างนะครับเหตุการณ์อย่างแรกก็คือถ้า ถ้าเลือกตามปกติเนี่ยก็ไม่มีปัญหาแต่ถ้าเมื่อไหร่ก็ตามที่เลือกเผ็ดเนี่ย ก็ต้องดื่มน้ำหวานใช่ไหมครับครูขออนุญาตเลือกเผ็ดก่อนแล้วกันนะฮะ เลือกเผ็ดมีอยู่กี่อย่างครับ
สอง
สองอย่าง อ่า มีรสจืด มีน้ำหวานอยู่สองอย่างใช่ไหมครับเพราะฉะนั้น ติงลี่เลือกเลือกสมมุติว่าติงลี่เลือกรสเผ็ด ติงลี่จะแบ่งออกเป็นสองส่วนนะรสเผ็ด อ่ารสเผ็ด นะครับ อ่าเผ็ดบวกกับรสจืดโอเคไหมรสจืด กรณีที่ ที่รสเผ็ดนั้นติงลี่เลือกสอง ได้สองอย่างแล้วคูณกับน้ำดื่มได้สองอย่างโอเคไหมกลายมาเป็นสี่อันนี้งานของติงลี่จบถ้าเป็นรสเผ็ด ต้องเอามาบวกกันรสจืดรสจืดมันมีสามอย่าง เลือก ของหวานอย่างไงก็ได้โอเคเลือกเครื่องดื่มอย่างไงก็ได้โอเคไหมฮะเพราะฉะนั้นสามคูณสามตามครูทันไหม
พัน
ทันนะครับออกมาเป็นเท่าไหร่ครับ
เก้า
เก้า ก็เอามาบวกกันเก้าบวกสี่เป็นเท่าไหร่ครับ
สิบสาม
เออสิบสามโอเคไหมฮะเท่ากับสิบสามเพราะฉะนั้นข้อนี้ก็ตอบสิบสามโอเคไหมฮะงงไหมเอ่ย
อืม
ไม่งงเนาะอันนี้ก็ลักษณะของโจทย์ที่แยกกันนะครับอันนี้ทำเหมือนเรื่องนี้เลยนะครับมันน่าจะมีข้อสอบ นกกางเขนห้าตัวเกาะกิ่งไม้สามกิ่งยาวห้าไปคูณสามนะครับ ได้กี่วิธีนี้ความหมายผิดนะนะครับ เพราะว่ามันใช้เหมือนกับลูกเต๋าเรื่องนี้โอเคไหมครับ เพราะฉะนั้น อ่าเราก็บอกว่า กางเขนที่หนึ่งเลือกได้กี่วิธีครับ
เออ
อ่าเลือกเลือกกิ่งได้กี่กิ่ง
สาม
อ่าสาม กางเขนตัวที่สองเลือกได้กี่วิธีครับ สามเหมือนกันกางเขนที่สามเลือกได้กี่วิธีครับ
สาม
สามกางเขนที่สี่เลือกได้กี่วิธีครับสามกางเขนที่ห้าเลือกได้กี่วิธีครับ
สาม
สามก็เอาพวกนี้ไปคูณกันโอเคไหมครับ
อืม
มันไม่ได้สามคูณห้าเป็นสิบห้านะเยอะมากเลยโอเคไหมครับ น่าจะสามกำลังห้านะครับ กำลังห้า โอเคไหมครับงงไหมเอ่ยไม่งงเนาะอันนี้คือลักษณะของโจทย์ที่ออกมา
อืม
เรื่องเกี่ยวกับกฎการนับโอเคไหมครับเนาะ อันนี้คือเบื้องต้นนะครับเนาะ เบื้องต้นเฉยๆแต่ถ้าเรียนไปเรื่อยๆก็ก็จะมี รูปแบบที่ค่อนข้างที่ advance ขึ้นมาเริ่มขึ้นมาเรื่อยๆโอเคไหมครับอัน อันนี้พอเขาเอ้ยของครูอ้าว เหมือนกันเลยนี่นะเอาขอขอโทษทีครับ
ไม่เป็นไร
อ่า โอเคนะครับก็ ก็ประมาณนี้โอเคไหมครับเนาะเออคือเอาเป็นแบบนี้แล้วกันนะครับ ก็ เอ่อ ของฝนเนี่ยนะครับเดี๋ยวถ้า ลองปรึกษาคุณพ่อดูนะครับว่า